ข้อต่อไปนะคะคือข้อหกสิบสาม ข้อหกสิบสามคือเขาบอกว่า จากข้อความต่อไปนี้ รพินเดินสำรวจพบหินบะซอลต์ตัดแทรกเข้าไปในชั้นหินดินดาน ที่มีซากดึกดำบรรพ์ของหอยกาบคู่ ยุคครีเทเชียส และยังพบอีกว่า มีรอยเลื่อนขนาดใหญ่ตัดผ่านชั้นหินดินดาน และหินบะซอลต์ดังกล่าว ข้อใดเรียงลำดับอายุของหินหรือเหตุการณ์จากแก่ไปอ่อนได้อย่างถูกต้อง ข้อหนึ่ง หินดินดาน รอยเลื่อน หินบะซอลต์ ข้อสอง หินดินดาน หินบะซอลต์ หอยกาบคู่ ข้อสาม รอยเลื่อน หินดินดาน หอยกาบคู่ ข้อสี่ หอยกาบคู่ หินบะซอลต์ รอยเลื่อน โอเค เรื่องนี้ยังเป็นเรื่องของวิชาธรณีอยู่เนาะ Earth Science ก็เป็นเรื่องของธรณีกาล ก็คือเป็นเรื่องเวลาทางธรณี ทีนี้ เวลาเราคิดช่วงเวลาทางธรณีเนี่ย อันนี้พี่ขอเสริมไปก่อนนะ ธรณีวิทยาเราเรียกภาษาอังกฤษว่า geological ใช่ไหมคะ เวลาทางธรณีวิทยาก็คือ geological time หรือว่า geologic time ฟึบ เวลาทางทางธรณีวิทยาแบ่งออกเป็นสองแบบ ก็คือ absolute age ก็คือเวลาสมบูรณ์ กับ relative age หรือเวลาสัมพัทธ์ เวลาสมบูรณ์กับเวลาสัมพัทธ์จะต่างกัน อันนี้เป็นเวลาทางธรณีธรณีวิทยาเนาะ ก็คือเวลาสมบูรณ์เนี่ยจะเกิดเป็นฟืบวัดออกมาเป็นตัวเลข เวลาเขาหาเวลาสมบูรณ์จะหาได้จากพวกธาตุกัมมันตรังสี ก็คือธาตุกัมมันตรังสีที่มันอยู่ในหินต่างๆ แล้วก็หาครึ่งชีวิตไปเรื่อยๆ คิดทางฟิสิกส์เนี่ยแหละ ไปปุ๊บออกมาเป็นตัวเลข คือเวลาสมบูรณ์ปุ๊บก็คือเป็นตัวเลขจริงๆ ต่อไปคือเวลาสัมพัทธ์ เราจะเรียกว่า relative age หรือว่าอายุสัมพัทธ์นั่นเอง อายุสัมพัทธ์เนาะ age คืออายุเนาะ อายุสัมพัทธ์ อายุสัมพัทธ์คิดยังไง อายุสัมพัทธ์จะใช้เป็นการเปรียบเทียบ เปรียบเทียบว่าอันไหนแก่กว่า หรืออ่อนกว่านะคะ ก็คือมันสามารถบอกได้แค่ว่าอันไหนแก่กว่าอ่อนกว่า แต่ว่า absolute age ก็คือเวลาสมบูรณ์เนี่ย อายุสมบูรณ์เนี่ย จะออกมาเป็นตัวเลขเลยว่ากี่ร้อยล้านปีที่ผ่านมา กี่สิบล้านปีผ่านไปอะไรเงี้ย แต่ว่าอายุสัมพัทธ์หรือว่า relative age เนี่ย จะเป็นการเปรียบเทียบว่า อันนี้เกิดก่อนอันนี้ อันนี้เกิดหลังอันนี้ อย่างนี้เป็นต้น ทีนี้โจทย์ข้อนี้เขาบอกว่า เขาบอกว่า ข้อใดเรียงลำดับอายุของหินหรือเหตุการณ์จากแก่ไปอ่อนได้ถูกต้องถูกปะดังนั้นคำว่าจากแก่ไปอ่อนเนี่ยนั่นหมายความว่าเราเรียงหาเวลาอายุสัมพัทธ์ถูกไหมอ๋อทอทหารเนาะ อายุสัมพัทธ์ สัมพัทธ์นะไม่ใช่นอหนูโอเคเมื่อกี้พี่เขียนผิด อายุสัมพัทธ์ก็คือแก่ไปอ่อนถูกปะก็ดูว่าอันไหนแก่กว่าอันไหนอ่อนกว่า ทีนี้มันจะมีหลักการหาอายุสัมพัทธ์อยู่ฟืบอืมการหาอายุสัมพัทธ์หาไง การหาอายุสัมพัทธ์ต้องมีกฎอยู่สองสามข้อ ที่เราใช้หลักๆนะ หนึ่งคือ หินตะกอนจะสะสมตัวในแนวนอน หรือว่าเราเรียกว่า horizontal โอเคนะ horizon ก็แปลว่าขอบฟ้าถูกปะก็เป็นว่าเป็นเป็นแนวนอนนะคะ โอเคนะ ดังนั้นหินตะกอนจะสะสมตัวในแนวนอน ข้อสองคือ law of เป็นเรามีชื่อด้วยนะ superposition law of superposition ก็คือเป็นกฎแห่งการซ้อนทับ เขาเรียกว่าเป็นกฎแห่งการวางซ้อนกัน ก็คือหินแก่กว่า จะอยู่ล่าง หินที่อ่อนกว่า ก็คือหินที่แก่กว่าจะอยู่ชั้นล่างหินที่อ่อนกว่า ดังนั้นเวลามันสะสมตัว มันก็จะทับถมจากอันแรกก่อนใช่ป่ะ ชั้นแรกปึ๊บนี่ชั้นตะหินตะกอนสะสมตัวทับถมปึ๊บ ต่อมาก็มีหินตะกอนอีกชั้นหนึ่งมาทับถมนี้ ดังนั้นถามว่าชั้นหินไหนแก่กว่ากัน ชั้นสีเขียวแก่กว่าถูกปะอืม ชั้นสีชมพูก็จะเกิดอ่อนกว่า อย่างนี้ ฟึบ ดังนั้นถ้ามันไม่เกิดการตลบทับหรือว่าการ เอ่อ เปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาที่ทำให้ เกิดการพลิกกลับของแผ่นดินอย่างเงี้ย ชั้นล่างจะเป็นชั้นที่แก่กว่าเสมอ โอเคนะ อืม ต่อไป อีกข้อหนึ่ง อีกข้อหนึ่ง คือ law of cross cutting C U T T I N G นะคะ โอเค law of cross cutting ก็คือกฎ แห่งการ ตัด กัน ของชั้นหิน อืม นี่คือกฎแห่งการตัดกันของชั้นหิน ก็หมายความว่า ชั้นหิน ที่ถูกตัด จะแก่ กว่า หินที่มาตัด อืม ก็คือถ้าสมมติว่าตอนแรกมันเป็นแบบนี้อยู่ ชั้นหินอย่างนี้ ฟึบฟึบฟึบ แล้วอยู่ๆมีชั้นของแมกมา ตัดผ่านขึ้นมา ฟึบ ผ่านขึ้นมา ดังนั้นถามว่าชั้นไหนแก่กว่า ก็ต้องเป็นชั้น สีเขียวๆถูกปะคะ พวกนี้จะแก่กว่า และชั้นสีชมพูก็จะอ่อนที่สุด ถูกไหม อืม ดังนั้นหินที่ตัดเนี่ย หินที่ไปตัดเขาอะ จะ อ่อนกว่าหินที่โดนตัดเสมอ โอเคป่ะ ดังนั้นชั้นนี้ก่อนเกิดก่อนชั้นนี้ อันนี้เกิดก่อนชั้นนี้ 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 อย่างนี้เป็นต้น โอเคไหม ดังนั้นอันนี้คือ law of cross cutting การหาอายุสัมพัทธ์มีสามข้อที่เราต้องจำ ก็คือหนึ่งคือหินตะกอนจะสะสมตัวในแนวนอนถูกปะ แล้วก็ superposition ก็คือ หินที่อยู่ด้านล่างจะแก่กว่าหินที่อยู่ด้านบน ข้อสามคือ cross cutting คือหินที่ไปตัดเขาเนี่ยจะจะอ่อนกว่าหินที่โดนตัด โอเคปะอืม อันนี้ก็จำสามข้อนี้ไว้เนาะ โอเค ทีนี้เราลองมาดูโจทย์ปึ๊บ โจทย์เขาบอกว่า ละพินเดินสำรวจพบหินบะซอลต์ ตัดแทรกเข้าไปในชั้นหินดินดาน คืออันนี้ จากโจทย์บอกไปแล้วว่าหินบะซอลต์ตัดหินดินดานเนาะ โอเค ซึ่งหินดินดานนี้มีซากดึกดำบรรพ์ของหอยกาบคู่อยู่ปึ๊บ และยังพบอีกว่ามีรอยเลื่อนขนาดใหญ่ตัดผ่านชั้นหินดินดานและหินบะซอลต์ดังกล่าว รอยเลื่อน ตัดผ่านหินดินดานและหินบะซอลต์โอเค ลองมาดูภาพกันปึ๊บ อันนี้มีอะไรตัดอะไรบ้างเนี่ยหนึ่งคือหินบะซอลต์ตัดหินดินดานถูกไหมคะ สองคือหินดินดานกับหินบะซอลต์โดนตัดโดยรอยเลื่อนนะ โอเคปะ อืม ลักษณะเป็นแบบนี้คือ อืม โอเค อันนี้ พี่ให้สมมติให้ตรงนี้ คือรอยเลื่อน อืม ตรงนี้คือรอยเลื่อนถูกปะคะ อันนี้เป็นชั้นหินดินดาน โอเคไหม อืม ชั้นนี้คือชั้นที่มีหอยกาบ อยู่ ฟึบฟึบ ถูกปะ อืม นี่หอยกาบคู่อย่างนี้อยู่ นี่ชั้นหอยกาบ นี่ชั้นหินดินดานเนาะ ส่วนไอ้ตรงนี้ ก็คือเป็นชั้นหินบะซอลต์ที่มันตัดแทรกขึ้นมา ถูกไหม อืม ดังนั้นระหว่างหินบะซอลต์กับหินดินดานอันไหนแก่กว่ากันคะ หินบะซอลต์หรือหินดินดานแก่กว่ากัน หินดินดานถูกไหม ก็คือหอยกาบแก่กว่า อืม หอยกาบแก่กว่าบะซอลต์ ต่อมาถามว่า ถามว่า รอยเลื่อนนี้กับหินบะซอลต์อันไหนแก่กว่ากัน ถามว่าถ้าเกิดมันจะเกิดรอยเลื่อนอย่างนี้ได้อะบะซอลต์ต้องเกิดก่อนหรือเกิดหลังรอยเลื่อนเอ่ย บะซอลต์ต้องเกิดก่อนถูกไหม ถ้าบะซอลต์บะซอลต์เกิดหลังเนี่ย มันจะไม่เกิดเป็นรอยเลื่อนของการตัดของหินบะซอลต์อย่างนี้ถูกปะ อืม ดังนั้นบะซอลต์ต้องเกิดก่อนรอยเลื่อน ดังนั้น รอยเลื่อน จึงอ่อน กว่า บะซอลต์ อืม ทีนี้เราดูได้ยังเอ่ยว่าอันไหนแก่สุดอ่อนสุด ทีนี้ ลักษณะเรื่องราวจะเป็นแบบนี้ ตอนแรก ตอนแรก จะมี ชั้นหินกับนี่ นี่ก็เป็นพวกฟอสซิลหอยกาบคู่อย่างนี้ใช่ปะ ต่อมา ต่อมา เริ่มมีแมกมาขึ้นมา ฟึบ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  แมกมาตัดแทรกขึ้นมาอย่างนี้โอเคปะ หอยกาบคู่ก็ยังอยู่อย่างนี้อยู่ฟึบฟึบฟึบ อันนี้มีชั้นแมกมาขึ้นมาแล้ว จากนั้นเกิดรอยเลื่อน ก็กลายเป็นภาพนี้ ถูกไหมอืมเกิดรอยเลื่อนก็กลายเป็นภาพนี้ฟึบเลื่อนหล่นลงมา เลื่อนตามเนี่ย อืม ทำให้กลายเป็นภาพนี้ค่ะ ถูกปะ กลายเป็นภาพนี้เนาะ มันก็เป็นหอยกาบหอยกาบนี่ก็หอยกาบหอยกาบนี่ก็เกิดรอยเลื่อนดังนั้นถามว่าอะไรเกิดก่อนก็คือหอยกาบเกิดก่อนใช่ไหมเสร็จแล้วก็มีแมกมาพุ่งเข้ามาฟืบอย่างนี้ จากนั้นก็เกิดรอยเลื่อนปึ๊บ ดังนั้นข้อนี้ ต้องตอบอะไรเอ่ยต้องตอบว่าถ้าเรียงจากแก่ ไปอ่อน ก็จะเรียงได้ว่า อะไรแก่สุดเอ่ยแก่สุดคือหอยกาบถูกปะ หอยกาบจากนั้นจากหอยกาบก็เป็นหินบะซอลต์ถูกไหมคะ เกิดบะซอลต์เนาะ อีกสักพักหนึ่งจะเกิดรอยเลื่อน อืม ดังนั้นเราจะเรียงจากแก่ไปอ่อนได้ก็คือเป็นบะเอ่อหอยกาบบะซอลต์แล้วก็รอยเลื่อนโอเคเรามาดู choice กัน ปึ๊บ choice บอกว่า จงเรียงลำดับอายุของหินหรือเหตุการณ์จากแก่ไปอ่อนได้อย่างถูกต้อง ข้อหนึ่งคือดินดานรอยเลื่อนหินบะซอลต์ถูกไหมไม่ใช่ถูกปะ เพราะรอยเลื่อนต้องแก่กว่า เอ่อรอยเลื่อนต้องอ่อนกว่าหินบะซอลต์ ต่อไปหินดินดานหินบะซอลต์หินกาบคู่ไม่ใช่ถูกไหมเพราะว่าหอยกาบคู่ต้องแก่กว่าบะซอลต์ โอเค ต่อไป รอยเลื่อนหินดินดานหอยกาบคู่นี่หนักเลยรอยเลื่อนนี่น่าจะต้องอ่อนสุดถูกปะไม่ใช่ ดังนั้นข้อต่อไปคือ หอยกาบคู่บะซอลต์รอยเลื่อนตรงไหมเอ่ย ตรงเลยใช่ปะ เออนี่จากที่เราเขียนไว้คือหอยกาบคู่บะซอลต์รอยเลื่อนอันนี้ก็หอยกาบคู่บะซอลต์รอยเลื่อนดังนั้นข้อนี้จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะข้อสี่นี่ ทีนี้มาทวนกัน ฟึบอายุทางธรณีวิทยามีสองสองอันก็คือ absolute age กับคืออายุสมบูรณ์หรือว่า relative age ก็คืออายุสัมพัทธ์อายุสมบูรณ์จะออกมาเป็นตัวเลขถูกไหม คิดจากพวกธาตุกัมมันตรังสีต่างๆต่อไปเป็นอายุสัมพัทธ์คือจะบอกเป็นการเปรียบเทียบเปรียบเทียบว่าอะไรแก่กว่าอะไรอ่อนกว่าอืมอันนี้ก็จะเป็นอายุสัมพัทธ์ ทีนี้หลักการหาอายุสัมพัทธ์จะมีอยู่สามข้อหลักๆก็คือ หนึ่งก็คือหินตะกอนเนี่ยจะสะสมตัวในแนวนอนฟึบในแนวราบ สองคือ superposition ก็คือหินที่แก่กว่าเนี่ยจะอยู่ล่างหินที่อ่อนกว่า ถ้าไม่เกิดการพลิกกลับของชั้นชั้นดินเนาะ โอเค ต่อไปข้อ สาม คือ cross cutting ก็คือกฎแห่งการตัดกันของชั้นหิน คือชั้นหินที่ถูกตัดจะแก่กว่าชั้นหินที่มาตัด อืม ดังนั้นจากภาพนี้หินสีชมพูก็ก็จะอ่อนกว่าหินทั้งหมดถูกไหมคะ โอเคนะ ดังนั้นทำให้จากการคิด สาม ข้อนี้แล้วพิจารณาสาม สามกฎสามข้อนี้ ทำให้ข้อนี้ข้อ หกสิบสาม จึงต้องตอบข้อ สี่ เพราะว่าชั้นหินดินดานเนี่ย ถูกตัดโดยหินบะซอลต์และชั้นหินดินดานกับบะซอลต์ถูกตัดโดยรอยเลื่อนอีกทีหนึ่งถูกป่ะ ดังนั้นข้อ สี่ จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้อง โอเคค่ะ ข้อนี้จึงตอบข้อ สี่ เนาะ ข้อ หกสิบสาม